มาพี่น้องป้องปายทุกท่านทุกคนครับแซ่บๆนำกันแซ่บทะลุฟ้า เอิ้นเทวดามากินนำคือเก่าคือเดิมมีแซ่บ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
<laughs> มันออกๆได้ฮะเนี่ย
ตกถัง
มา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 แซ่บๆนำกันพี่น้อง คุณนะลาบหมูต้มไข่ปลาทูทอด แซ่บคือเก่าคือเดิมนะพี่น้องเพิ่มเติมก็แซ่บแซ่บละเอามามามา
ข้าวเหนียวกินช้อนเนี่ย กินได้เมื่อนั้นไม่เป็นไร
มันรอบๆเป็นไม่สม ต้มไข่เฮา สวดหมูแล้วต้มไข่ เออนะเสียวอ่ะให้อย่างนี้เลย
มันเบา
ผมบ่บางนะ ปลาทูทอด
ไข่ต้ม ป้าตกถังแป้ง
มาแล้ว
ป้าไข่หนึ่งไข่หนึ่ง
อันนี้แก้วยัง แก้วปลาปลาป่ะ
อืมเป็นแล้ว
ทุกคน
อืม
อืม ลาบหมู หมูแซ่บนี่หรอ
นั่นปะ
อืม
ไข่หนึ่ง
กระดอก เอาคือ
ไม่ได้ต้มเอาเลยพี่น้อง นึ่งเอา กินเขาก็เลยนึ่งความกัน ไข่จังบ่แตก พี่น้อง
กินง่ายๆจังซี่แหละ ไม่ต้องกินหยังมากมาย ส่ำนี้ก็อิ่มได้นะ
ไปกินใช่ก็คือกินเขาเงื่อน
อืม
อืม
ยกท่วมหัวมันเนี่ย
บึดแฮงเลยพี่น้องเอ้ย สู้ชีวิตครับ ผัวเมียคู่นี้
มีทอดกรอบๆ เนาะ แซ่บ โอ้
ขึ้นไปก่อน กินเลยมั้ย ทั้งหัวทั้งหาง
แซ่บแซ่บมาก แล้วลำลาไปจากครับ อยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณขอบคุณคำคอมเมนต์ที่ชมนะเด้อพี่น้อง เป็นแนวใด อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวยครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
เข้าอีกบ่ครับ